สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเข้าใจมันจริง ๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบเงียบๆแต่ตรงพลังมาก เพราะหัวข้อของวันนี้ไม่ใช่เรื่องการเก่งกว่าใคร ไม่ใช่เรื่องการชนะการแข่งขัน ไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์ หรือการพยายามให้คนอื่นมองว่าคุณโดดเด่น แต่เป็นเรื่องที่ลึกกว่าและสำคัญกว่ามาก นั่นคือการจัดการตัวเอง เพราะคนที่จัดการพลังงาน ความคิด อารมณ์ ท่าที และความคาดหวังของตัวเองได้ดี ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเรียน ห้องประชุม ห้องทำงาน หรือแม้แต่ในวงสนทนาเล็กๆ เขาจะกลายเป็นคนที่ก้าวนำแบบไม่ต้องพยายามแข่งขันกับใครเลย เป็นคนที่นิ่งกว่า ชัดกว่า และน่าเชื่อถือกว่า ทั้งที่เขาอาจไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้โชว์ ไม่ได้ประกาศ ไม่ได้อวดเก่ง แต่คนในห้องจะรู้สึกได้โดยอัตโนมัติว่า เขาคือคนที่เราวางใจได้ เราอาจเคยถูกสอนให้แข่งขัน ถูกสอนให้ตั้งใจมากขึ้น ถูกสอนให้เก่งขึ้น ถูกสอนให้เป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่ม แต่ไม่มีใครบอกเราว่า สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งก้าวนำคนทั้งห้องจริง ๆ ไม่ใช่การแสดงออกภายนอก แต่คือการจัดการภายใน และนี่คือทักษะที่ลึก แลม และเต็มไปด้วยพลังเงียบมากกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น ผมอยากเริ่มจากการให้คุณลองนึกภาพตัวเองในสถานการณ์หนึ่ง คุณเข้าไปอยู่ในห้องประชุมหรือห้องเรียนที่มีทั้งคนเก่ง คนมั่นใจ คนเสียงดัง คนที่พยายามโชว์ คนที่พยายามพิสูจน์ตัวเอง และมีทั้งคนที่ดูเหมือนยังไม่รู้ว่าตัวเองควรอยู่ตรงไหน คุณอาจเคยอยู่ท่ามกลางคนแบบนี้ และรู้สึกว่าในห้องแบบนั้นมันดูแข่งขันกันโดยไม่ต้องพูดออกมาเลย แต่คุณสังเกตไหมว่า สุดท้ายแล้ว คนที่ทำให้คุณรู้สึกอยากฟัง อยากเชื่อใจ หรืออยากร่วมงานด้วย ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่มีท่าทีที่จัดการตัวเองได้ คนที่นิ่งแต่ไม่เฉย คนที่มีสมาธิ คนที่ฟังแล้วตอบ คนที่ไม่รีบอวด คนที่ไม่แย่งดัง คนที่สามารถควบคุมตัวเองท่ามกลางแรงกระเพื่อมของห้องได้อย่างสงบ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะคนเราจะไวต่อพลังภายในของกันและกันโดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่จัดการตัวเองจะส่งพลังสั่นไหวออกมา คนที่จมกับความกังวลจะส่งพลังรีบร้อนออกมา คนที่อยากได้รับการยอมรับจะแสดงออกเกินจำเป็น คนที่กลัวเสียหน้าเกินไปมักจะโต้ตอบแบบขาดความมั่นคง คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองจริง ๆ จะพยายามทำให้ตัวเองดูดีขึ้นต่อหน้าใครหลายคน แต่คนที่จัดการตัวเองได้ดี เขาส่งพลังภายในที่นิ่ง มีเหตุผลและพร้อมรับฟัง นั่นแหละคือความโดดเด่นเงียบๆที่ทำให้คนหนึ่งก้าวนำคนทั้งห้องโดยไม่ต้องขยับตัวเลย การจัดการตัวเองไม่ใช่การกดความรู้สึก ไม่ใช่การทำเป็นเข้มแข็งทุกรูปแบบ ไม่ใช่การซ่อนตัวตนที่แท้จริงของคุณไว้เบื้องหลังภาพที่สังคมอยากเห็น แต่คือการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นภายในของตัวเอง แล้วเลือกตอบสนองอย่างมีสติ โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความกลัวเป็นคนคุมท่าทีของคุณ และคุณรู้ไหมครับว่า คนที่จัดการตัวเองได้ดี เขามีสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่มี นั่นคือพื้นที่ภายใน พื้นที่ที่ไว้สำหรับหายใจ พื้นที่ที่ไว้สำหรับหยุดคิดก่อนตอบ พื้นที่ที่ใช้รองรับอารมณ์ พื้นที่ที่ใช้ยืนอยู่กับความไม่แน่นอน พื้นที่ที่ทำให้คุณไม่ต้องรีบใช้พลังเกินจำเป็น พื้นที่นี้แหละที่ทำให้คนคนหนึ่งดูโดดเด่นกว่าใคร โดยไม่ต้องพูดเก่งหรือฉลาดกว่าคนอื่นเลย ผมอยากชวนให้คุณลองนึกถึงเวลาที่มีใครสักคนในห้อง เครียดจนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุณรู้สึกไหมว่าบรรยากาศทั้งห้องมันตึงขึ้นทันที หรือเมื่อมีคนที่พยายามพูดเยอะเกินไปเพื่อให้ตัวเองดูเก่ง ทุกคนในห้องจะรู้สึกได้โดยไม่ต้องพูดออกมา คนที่จัดการตัวเองไม่ได้จะทำให้พลังในห้องกระเพื่อม แต่คนที่จัดการตัวเองได้ดี เขาจะช่วยทำให้พลังของห้องนิ่งขึ้น ค่อยๆ อย่างช้าๆ แบบไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม คนที่จัดการตัวเองดีมักได้รับความเชื่อใจเร็วกว่า เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความรีบร้อน คนที่นิ่งเหมือนมีพื้นที่ในใจ เขาโดดเด่นที่สุด แล้วอะไรคือการจัดการตัวเองจริง ๆ มันเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ นั่นคือการอยู่กับตัวเองแบบไม่ตัดสินตัวเองเร็วเกินไป คนที่จัดการตัวเองไม่ได้ มักมีนิสัยตัดสินตัวเองในทุกความรู้สึก เช่น ถ้ากังวลก็คิดว่าตัวเองแย่ ถ้ากลัวก็คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ถ้าพลาดก็คิดว่าตัวเองไร้ค่า ผลลัพธ์คือพลังทั้งหมดของเขาถูกใช้ไปกับการรับมือกับการตำหนิตัวเอง ไม่ใช่การพัฒนาตัวเอง แต่คนที่จัดการตัวเองได้ดี เขารู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่คำตัดสิน แต่เป็นข้อมูล เขาไม่รีบตีความ เขาไม่รีบด่วนสรุป เขาไม่รีบกล่าวโทษตัวเอง เขานั่งอยู่กับความรู้สึกนั้นได้สักพัก แล้วค่อยดูว่ามันกำลังบอกอะไรเขาอยู่ เมื่อคุณไม่รีบตัดสินตัวเอง คุณจะเริ่มมีพื้นที่ภายในทันที พื้นที่ที่จะทำให้คุณตอบสนองอย่างมีสติ ไม่ใช่ตอบด้วยความกลัวหรือความรีบร้อน อีกอย่างที่สำคัญคือ การรู้จักจัดการพลังงานของตัวเอง คนที่จัดการตัวเองไม่ได้ มักจะพาพลังงานลบในหัวใจไปทุกที่ เช่น อยู่ในห้องประชุม แต่พลังในตัวกำลังสั่นเพราะความเครียด อยู่ในทีม แต่พลังในใจเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะโดนมองว่าไม่ดีพอ อยู่ในวงสนทนา แต่พลังในใจเต็มไปด้วยความต้องการให้คนอื่นยอมรับ แต่คนที่จัดการตัวเองได้ เขาจะรู้ว่าพลังบางอย่างควรวางไว้ที่ประตูก่อนเดินเข้าห้อง เขาจะไม่เอาความกลัวของตัวเองไปทำให้บรรยากาศเสีย และนั่นทำให้เขากลายเป็นคนที่ทุกคนรู้สึกสบายใจเวลาอยู่ด้วย เพราะเขาไม่ได้เอาอารมณ์ภายในไปกดดันคนอื่น อีกนิสัยของคนที่จัดการตัวเองได้ดีคือ เขาฟังลึกกว่าคนอื่น ฟังแบบไม่เตรียมโต้กลับ ฟังแบบไม่คิดขัด ฟังแบบเข้าใจ ไม่ใช่ฟังแบบหาช่องแทรก คนแบบนี้มักเป็นคนที่เวลาพูดแล้วผู้คนเงียบฟัง เพราะเขาไม่พูดพร่ำ เขาไม่แสดงอารมณ์เกินจำเป็น เขาไม่พูดเพื่อยืนยันตัวเอง แต่พูดเพราะเขามีพื้นที่ในตัวเองมากพอจะเลือกคำที่เหมาะสม และเมื่อคุณฟังลึก คุณจะเริ่มเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น คุณจะเข้าใจจังหวะของห้อง เข้าใจความรู้สึกของคนตรงหน้า และเลือกท่าทีได้ถูกต้องกว่าคนที่อารมณ์นำหน้า นี่คือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งดูเป็นผู้ใหญ่กว่า ทั้งที่อาจอายุน้อยกว่า ดูน่าเชื่อถือกว่า ทั้งที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ การจัดการตัวเองยังแสดงออกชัดในวิธีที่คุณรับมือกับความกดดัน คนทั่วไปจะรีบตอบ รีบปฏิเสธ รีบชี้แจง รีบอธิบาย รีบแสดงว่าตัวเองโอเค แต่คนที่จัดการตัวเองได้ เขารู้ว่าความนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ และการใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเพื่อหายใจหนึ่งครั้งก่อนตอบ คือการควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดโดยไม่ต้องยกเสียงด้วยซ้ำ สิ่งที่ผมอยากสื่อคือ คนที่จัดการตัวเองได้ดี ไม่ได้เหนือกว่าคนอื่น เพราะฉลาดกว่า แต่เหนือกว่าเพราะเขาไม่ทำให้ตัวเองเป็นศัตรูกับสถานการณ์ เขาจัดการด้านในจนด้านนอกชัดขึ้น และในส่วนถัดไป ผมจะพาคุณลงลึกถึงทักษะที่จำเป็นต่อการจัดการตัวเองแบบที่ทำให้คุณก้าวนำคนทั้งห้อง โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนบุคลิก ไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่น และไม่ต้องพยายามอวดให้ใครเห็นเลยครับ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าการจัดการตัวเองคือรากฐานของความโดดเด่นจริง ๆ ไม่ใช่การแกล้งฉลาดหรือการทำให้ตัวเองดังในห้อง คุณจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งชัดขึ้นทันทีว่า คนจำนวนมากไม่ได้พลาดเพราะขาดความเก่ง แต่พลาดเพราะใจไม่มั่นคงพอ ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ตัวตนจริง ๆ คนที่จัดการตัวเองได้ดี มักไม่ใช่คนที่เสียงดังหรือคิดไวที่สุด แต่เป็นคนที่สามารถจัดระเบียบภายในตัวเองได้ ตั้งแต่ก่อนเปิดปากพูด ซึ่งเป็นทักษะที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยฝึกเลย แต่คนที่ก้าวนำคนทั้งห้อง เขาฝึกมันจนเป็นธรรมชาติ ผมอยากเริ่มจากทักษะพื้นฐานที่สุดก่อน แต่เป็นทักษะที่คนมักมองข้าม คือทักษะการรับรู้อารมณ์ของตัวเองแบบไม่หนี หลายคนคิดว่าการจัดการตัวเองคือการกดอารมณ์ไว้ให้ได้ แต่ความจริงคือการกดอารมณ์ทำให้คุณเสียพลังมากกว่าเดิม สิ่งที่คุณกดลงไปมันไม่ได้หายไปไหน มันจะไปสร้างเสียงรบกวนในใจแบบเงียบๆ ทำให้คุณฟังคนตรงหน้าไม่รู้เรื่อง คิดไม่ชัด พูดไม่ตรงใจ และสุดท้ายจะทำให้ท่าทีของคุณสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว คนที่จัดการตัวเองได้ เขาจะรู้ว่าอารมณ์ทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน ความกลัวบอกให้ระวัง ความโกรธบอกให้กำหนดขอบเขต ความกังวลบอกว่ามีบางอย่างต้องเตรียมเพิ่ม ความเหนื่อยบอกว่าต้องพัก ไม่ใช่ต้องเร่ง เมื่อคุณรับรู้อารมณ์ตัวเองแบบไม่รีบปิด คุณจะเริ่มมีพื้นที่ภายในทันที พื้นที่ที่ทำให้คุณพูดด้วยเหตุผลแทนอารมณ์ คิดได้ชัดแทนที่จะคิดแบบสั่นไหว และฟังได้ลึกแทนที่จะฟังแบบป้องกันตัวเอง การรับรู้อารมณ์คือทักษะแรกที่ทำให้คุณยืนในห้องอย่างมั่นคงกว่าใคร แม้คุณจะไม่พูดสักคำเลยก็ตาม ทักษะต่อมาคือ การรู้ว่าเรื่องไหนควรตอบด้วยความคิด และเรื่องไหนควรตอบด้วยความนิ่ง คุณเคยอยู่ในห้องที่มีคนพูดเรื่อยเปื่อย จนภาพลักษณ์ของเขาดูเบาไหม หรือคนที่รีบโต้แย้งทุกอย่างจนดูไม่น่าเชื่อถือ คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องพูดมากถึงจะดูเก่ง แต่คนที่ก้าวนำคนทั้งห้อง เขารู้ว่าความนิ่งคือพลังแบบหนึ่ง ความนิ่งของเขานั้นไม่ใช่ความกลัว แต่คือการฟัง การคิด และการเลือกว่าจะใช้เสียงของตัวเองกับเรื่องไหนบ้าง คนแบบนี้เวลาพูดเพียงประโยคเดียว คนทั้งห้องจะฟัง เพราะเขาไม่ได้ใช้เสียงพร่ำเพรื่อจนคุณค่าเสียงของเขาถูกลดทอน การรู้ว่าจะนิ่งเมื่อไหร่ คือทักษะสำคัญที่ทำให้คุณดูมีน้ำหนัก และน้ำหนักของท่าที คือสิ่งที่แยกคนธรรมดากับคนที่โดดเด่นอย่างแท้จริง อีกทักษะหนึ่งที่คนมักมองข้าม แต่คนที่จัดการตัวเองได้ดีใช้บ่อยมาก คือทักษะการไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในทุกเรื่อง คนจำนวนมากในห้อง เสียพลังไปกับคิดว่า เขาพูดแบบนี้หมายถึงเราหรือเปล่า เขามองเรายังไง เขาจะคิดว่าเราไม่เก่งไหม นี่เป็นรูปแบบการคิดที่ทำให้พลังงานของคุณถูกใช้ไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นจนหมด แต่คนที่จัดการตัวเองได้ เขารู้ว่าไม่ได้ทุกอย่างในห้องเกี่ยวกับเขา และเขาไม่จำเป็นต้องตีความทุกอย่างว่าเป็นการตัดสินตัวเอง เขารู้จักปล่อยวางความต้องการได้รับการยืนยันจากคนอื่น เพราะเขามีฐานความเชื่อภายในอยู่แล้ว ว่าฉันรู้คุณค่าของฉันดีพอ ความมั่นคงแบบนี้ทำให้เขาไม่หวั่นไหวต่อคำพูดหรือสายตาของใครง่าย ๆ อีกทักษะที่สำคัญมาก คือทักษะการเปลี่ยนจากโหมดป้องกันตัวเอง ไปเป็นโหมดเปิดรับ คนทั่วไปเวลาเจอสถานการณ์กดดัน มักจะเข้าสู่โหมดป้องกันทันที เช่น รีบอธิบาย รีบปฏิเสธ รีบแก้ตัว รีบปิดบังจุดอ่อน รีบแสดงว่าตัวเองรู้ แต่คนที่จัดการตัวเองดี เขาไม่รีบ ทุกครั้งที่มีอะไรไม่สบายใจ เขาจะหยุดหนึ่งจังหวะเล็กๆก่อน แล้วถามตัวเองเงียบๆว่า ฉันกำลังป้องกันตัวเองหรือกำลังฟังอยู่ คำถามนี้จะเปลี่ยนท่าทีทันที เมื่อคุณเปิดรับแทนที่จะปิดกั้น คุณจะดูมีความยืดหยุ่นกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า และดูมั่นคงกว่าโดยอัตโนมัติ เพราะคนที่รีบป้องกันตัวเอง คือคนที่กำลังกลัว แต่คนที่เปิดรับคือคนที่กำลังมั่นใจ อีกสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นตัวแบ่งคนในห้องได้ชัดเจนมาก คือความสามารถในการควบคุมจังหวะของตัวเอง คนทั่วไปมักรีบทำ รีบพูด รีบคิด เพราะเขากลัวช้าแล้วจะดูไม่ทันคนอื่น แต่ในโลกเป็นความจริง คนที่ก้าวนำจริง ๆ คือคนที่ควบคุมจังหวะการเคลื่อนไหวของตัวเองได้ ไม่ใช่ถูกสถานการณ์ลากไป คนที่พูดช้าลงนิดหนึ่ง คิดก่อนตอบหนึ่งวินาที หายใจหนึ่งครั้งก่อนเริ่ม เขาดูมั่นคงกว่า มีพลังมากกว่า และน่าเชื่อถือกว่าอย่างประหลาด เพราะการควบคุมจังหวะคือสัญญาณของการควบคุมภายใน คนที่ควบคุมจังหวะตัวเองได้ จะไม่มีวันถูกพลังของห้องครอบงำ ทักษะอีกอย่างที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช้กันเสมอคือ ทักษะการจัดลำดับความสำคัญภายในใจอย่างสงบ ไม่ใช่การจัดลำดับสิ่งที่ต้องทำ แต่คือจัดลำดับว่าอะไรสำคัญสำหรับฉันจริง ๆ ในตอนนี้ เช่น ถ้าอยู่ในห้องเรียน สิ่งสำคัญคือการเข้าใจไม่ใช่ดูฉลาด ถ้าอยู่ในห้องประชุม สิ่งสำคัญคือการแก้ปัญหาไม่ใช่สร้างภาพ ถ้าอยู่ในวงสนทนา สิ่งสำคัญคือการฟังไม่ใช่เอาชนะ การรู้ว่าจุดสำคัญคืออะไรทำให้คนตอบสนองได้เหมาะสมกว่า คนที่ถูกอีโก้ลากไปตลอดเวลา และนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ดูโตจากภายใน กับคนที่โตเฉพาะภายนอก ทักษะสำคัญต่อมาคือ การยอมรับความเศร้า ความกลัว หรือความอึดอัด โดยไม่ตีความว่ามันทำให้คุณอ่อนแอ เพราะความรู้สึกเหล่านี้มีหน้าที่เตือนไม่ใช่ทำลาย หากคุณไม่หนีมัน คุณจะเข้าใจมัน และเมื่อเข้าใจ คุณจะตอบสนองอย่างทรงพลังมากขึ้น คนที่จัดการตัวเองได้ เขาใช้ความรู้สึกเป็นข้อมูล ไม่ใช่เป็นคำพิพากษา เขารู้ว่าวันไหนที่ตัวเองไม่โอเค และเขาก็จัดการพลังของเขาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และสิ่งสุดท้ายที่คนที่จัดการตัวเองได้มักมี คือพลังแห่งความนิ่ง ความนิ่งเป็นพลังที่ไม่ต้องพยายามสร้าง แต่ต้องถูกฝึกจากภายใน ความนิ่งทำให้คุณดูมีพื้นที่ในหัวใจมากพอ จนคนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และในโลกที่ทุกคนรีบรีบเร่งเร่ง คนที่นิ่งคือคนที่โดดเด่นที่สุด ทั้งหมดนี้คือทักษะที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง และถ้าคุณเริ่มฝึกเพียงไม่กี่ข้อ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า คุณกลายเป็นคนที่คุมตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยใหญ่โต ไม่ต้องแสดงตัวตนเพิ่ม แต่เปลี่ยนได้แบบที่ลึกกว่า นิ่งกว่า และมั่นคงกว่ามาก และในภาคถัดไป ผมจะพาคุณลงไปให้ลึกกว่านี้อีก ว่าทักษะเหล่านี้จะเปลี่ยนตำแหน่งของคุณในห้องยังไง ทำไมคนที่จัดการตัวเองได้ ถึงมักเป็นคนที่คนอื่นเลือกเชื่อใจ และอะไรทำให้พวกเขาก้าวนำแบบไม่ต้องแข่งขันแม้แต่นิดเดียวครับ เมื่อคุณเริ่มฝึกจัดการตัวเองในระดับลึกอย่างที่เราคุยกันมา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนพฤติกรรมภายนอก แต่คือการเปลี่ยนตำแหน่งภายในห้อง แบบที่คุณไม่ต้องขยับเก้าอี้ ไม่ต้องพูดอะไรเพิ่ม ไม่ต้องแสดงความเหนือกว่าใครเลย แต่คนในห้องจะเริ่มรู้สึกได้เองว่า คุณคือคนที่เขาอยากมองหา อยากถาม อยากฟัง และอยากร่วมงานด้วย เพราะพลังภายในของคุณมันนิ่ง มั่นคง มีน้ำหนัก และส่งสัญญาณบางอย่างออกมาว่า คุณไว้ใจฉันได้ ซึ่งเป็นสัญญาณล้ำค่ามากในโลกที่ผู้คนจำนวนมาก ไม่ค่อยรู้จักจัดการตัวเอง จนทำให้บรรยากาศทั้งห้องสั่นไหวตามอารมณ์เขา ผมอยากให้คุณลองนึกภาพว่า ในห้องหนึ่งหนึ่งจะมีคนหลายแบบปะปนกันอยู่เสมอ บางคนใจร้อน บางคนอยากแย่งซีน บางคนอยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองเก่ง บางคนรอให้คนอื่นชื่นชม บางคนกำลังกลัว บางคนกำลังสับสน บางคนกำลังซ่อนความไม่มั่นใจด้วยรอยยิ้ม หรือคำพูดโอ้อวด และบางคนเหมือนจะนิ่ง แต่ในใจสั่นจนแทบจะตั้งสติไม่ได้ แต่ในห้องเดียวกันนั้น มักจะมีหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นที่มีพลังนิ่ง ๆ ที่ดูเหมือนเขาไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์อะไรเลย คนแบบนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางทางอารมณ์โดยไม่ตั้งใจ ทุกคนจะรู้สึกได้ว่า คนนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นคนที่มองสถานการณ์ได้กว้างกว่า เป็นคนที่ไม่หวั่นไหวง่าย และเป็นคนที่ทำให้ห้องนิ่งขึ้นทันทีที่เขาอยู่ตรงนั้น สิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่มาจากการจัดการตัวเองในแบบที่ลึกที่สุด ลึกจนสะท้อนออกมาที่ท่าทีภายนอกแบบไม่ต้องพยายาม คุณอาจคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ถ้าคุณเริ่มจัดการตัวเองในแบบที่เราเล่าไป สิ่งที่เปลี่ยนก่อนคือ พลังที่คุณพกเข้าห้อง ไม่ใช่ความเก่ง แต่คือความนิ่งที่คนในห้องต้องการ ความนิ่งนี้เองที่ทำให้คุณก้าวนำ เพราะคนเรามักมองหาคนที่พวกเขารู้สึกวางใจได้ก่อนเสมอ ไม่ว่าจะในห้องเรียน ห้องทำงาน หรือแม้แต่ในวงสนทนาที่เป็นกันเอง และความไว้ใจไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากความมั่นคงภายในของคุณต่างหาก หนึ่งในสัญญาณแรกที่บอกว่าคุณเริ่มจัดการตัวเองได้ดี คือเวลาคุณไม่รีบเข้าร่วมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในห้อง เช่น เมื่อมีคนโต้เถียงกัน คุณไม่ถูกดึงเข้าไปในอารมณ์ เมื่อมีคนเสียงดัง คุณไม่ต้องดังแข่ง เมื่อมีคนโอ้อวด คุณไม่รู้สึกว่าต้องแสดงอะไรตาม เมื่อมีคนพยายามกดคนอื่น คุณไม่รู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองด้วยการอวดกลับ คุณเป็นคนที่สามารถมองสถานการณ์อย่างเป็นกลาง เหมือนคุณมีพื้นที่ว่างหนึ่งช่วง ที่คอยรองรับก่อนที่คุณจะตอบสนอง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มี เพราะเขาตอบโต้ตามอารมณ์ทันที คนที่มีช่วงว่างตรงนั้น คือคนที่ก้าวนำโดยธรรมชาติ เพราะเขาไม่ได้ถูกสถานการณ์ข้างนอกครอบงำง่าย ๆ เขาไม่เก็บพลังลบของคนอื่นมาไว้ในใจ เขาไม่ปล่อยให้ความร้อนของห้องดึงตัวเองให้ร้อนตาม แต่เขามีไฟภายในที่คุมได้ จนเปลวไฟของคนอื่นไม่ทำให้เขาหวั่นไหว ทักษะนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่คนอื่นเชื่อใจในสถานการณ์ที่ยาก เช่น ถ้าทุกคนในห้องเริ่มกังวล คุณจะเป็นคนที่ยังตั้งสติได้ ถ้าทุกคนเริ่มขาดเหตุผล คุณจะเป็นคนที่ยังเห็นภาพกว้าง ถ้าทุกคนเริ่มรีบตัดสินใจ คุณจะเป็นคนที่ยังเลือกได้รอบคอบ ถ้าทุกคนเริ่มเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร คุณจะเป็นคนที่พูดเท่าที่จำเป็น และคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากกว่าคนที่พูดเยอะแต่ไม่จัดการตัวเอง สาเหตุที่คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณพูดดีขึ้น แต่เพราะคนรู้ว่าคุณคิดก่อนพูด และการคิดก่อนพูดเป็นสัญญาณของคนที่เป็นผู้นำตัวเองได้ คนที่ควบคุมจังหวะของตัวเองได้ คนที่ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ และคนแบบนี้มักจะเป็นที่เชื่อถือโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเขาจะพูดมากหรือน้อยก็ตาม อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนอย่างลึกมากเมื่อคุณเริ่มจัดการตัวเองได้คือ คุณจะไม่ถูกความคิดของคนอื่นลากไปง่าย ๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของคนที่โดดเด่นในห้อง เพราะหลายครั้งสิ่งที่ทำให้คนหนึ่งดูด้อยกว่าคนอื่น ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาถูกความกดดันทำให้ตัวเองห่อเหี่ยว พูดน้อยลง ทำผิดจังหวะ คิดช้า หรือกลายเป็นคนที่ดูไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขามีศักยภาพเต็มที่ แต่คนที่จัดการตัวเองได้ เขาจะเป็นตัวเองได้เต็มที่ แม้อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด เขาไม่กลัวสายตาคนอื่นจนสมองเบลอ เขาไม่กลัวผิดจนพูดติดขัด เขาไม่กลัวถูกตัดสินจนแสดงออกแบบไม่ใช่ตัวเอง เขารู้ว่าความกลัวคือสัญญาณ ไม่ใช่กำแพง เขาจึงฟังก่อน ตอบทีหลัง คิดให้ชัด แล้วค่อยเลือกคำพูดที่เหมาะสมที่สุด ทักษะนี้ทำให้เขาดูเป็นคนที่มีเสถียรภาพภายใน ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกต้องการมากกว่าคนเก่งด้วยซ้ำ เพราะคนที่เสถียรคือคนที่ช่วยให้สถานการณ์ในห้อง เบาลง ชัดขึ้น และจัดการง่ายขึ้น ทุกทีม ทุกห้อง ทุกกลุ่ม ทุกองค์กร ต้องการคนแบบนี้เสมอ และอีกเรื่องสำคัญที่ผมอยากให้คุณเห็นคือ เมื่อคุณจัดการตัวเองได้ดี การตัดสินใจของคุณจะแม่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะคุณจะตัดสินใจจากสติและเหตุผลมากกว่าอารมณ์และความกลัว คนทั่วไปตัดสินใจตามแรงกดดันในห้อง เช่น ถ้าคนอื่นเร่ง เขาก็เร่งตาม ถ้าคนอื่นเครียด เขาก็เครียดตาม ถ้าคนอื่นแสดงอำนาจ เขาก็รีบปกป้องตัวเอง คนแบบนี้จะเสียพลังมหาศาลในการรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง ในขณะที่คนที่จัดการตัวเองได้ จะมุ่งไปที่เนื้อหาของงาน ไม่ใช่ความรู้สึกของคนในห้อง คุณรู้ไหมครับ คนที่ตัดสินใจแม่นๆ มักไม่ใช่คนที่คิดไวที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่ให้เสียงในหัวรบกวนการคิดของตัวเอง เขาจึงเห็นปัญหาชัด เห็นทางออกชัด และเห็นสิ่งที่ควรหยุดชัด นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนไม่พูดเยอะ แต่เวลาพูดทีเดียวกลับโดนใจ เพราะเขาเห็นตรงที่คนอื่นไม่เห็น เมื่อคุณฝึกจัดการตัวเองแบบนี้เรื่อยๆ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า เวลาคุณเข้าไปในห้องใดก็ตาม คนอื่นจะเริ่มมองมาที่คุณโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะคุณแต่งตัวดีที่สุด ไม่ใช่เพราะคุณฉลาดที่สุด แต่เพราะคนจะสัมผัสได้ถึงความนิ่งที่คุณพกเข้ามาด้วย ซึ่งเป็นพลังที่หาได้ยากในโลกนี้ และทักษะนี้เอง ความนิ่งที่เกิดจากการจัดการตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้คุณก้าวนำคนทั้งห้องแบบที่ไม่ต้องแข่งขันกับใครเลย ในส่วนสุดท้าย ผมจะพาคุณไปลึกกว่านี้อีกว่า การจัดการตัวเองแบบนี้จะเปลี่ยนทั้งอนาคตของคุณอย่างไร เปลี่ยนความสัมพันธ์อย่างไร และทำไมคนที่จัดการตัวเองได้ จึงเป็นคนที่โลกมองหาเสมอในระยะยาวครับ เมื่อคุณเริ่มจัดการตัวเองได้ในแบบที่นิ่งและมั่นคงจากภายใน สิ่งที่เปลี่ยนไปจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องหนึ่งห้อง ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวงสนทนาหรือในการประชุม แต่จะค่อยๆ แทรกซึมไปในทุกส่วนของชีวิตคุณ ทั้งงาน ความสัมพันธ์ โลกภายในของคุณ และแม้แต่การตัดสินใจในอนาคต เพราะคนที่จัดการตัวเองได้ดี ไม่ได้เพียงอยู่เหนือสถานการณ์หนึ่งครั้ง แต่เขาเปลี่ยนระดับของตัวเองไปเลย เป็นระดับของคนที่โลกไว้วางใจ เป็นระดับของคนที่ใครก็อยากร่วมงานด้วย เป็นระดับของคนที่ไม่ต้องแย่งบทบาท ไม่ต้องแย่งพื้นที่ แต่คนอื่นยกพื้นที่นั้นให้โดยธรรมชาติ สิ่งแรกที่คุณจะเริ่มสัมผัสได้ คือโลกภายนอกจะเริ่มนิ่งขึ้น เมื่อโลกภายในของคุณนิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวดูวุ่นวาย คนบางคนพูดมากเกินไป บางคนใช้อารมณ์ บางสถานการณ์บิดเบี้ยว บางงานกดดัน แต่เมื่อคุณจัดการตัวเองได้ คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งภายนอกนั้นจริง ๆ แล้วไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้น เพียงแต่ภายในของคุณเคยสั่นจนทุกอย่างดูสั่นไปหมด เมื่อคุณนิ่งขึ้น คุณจะเริ่มจัดการเรื่องต่างๆ ง่ายขึ้นแบบชัดเจน คุณจะมองเห็นประเด็นสำคัญรวดเร็วขึ้น คุณจะไม่ถูกลากไปในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ คุณจะไม่เสียพลังกับคนที่ไม่รู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเอง และคุณจะเลือกตอบสนองอย่างมีคุณภาพมากขึ้นทุกครั้ง เมื่อคุณนิ่งขึ้น คนที่ไม่จัดการอารมณ์ของตัวเองจะไม่สามารถเขย่าคุณได้ง่าย ๆ เขาอาจพยายามใส่อารมณ์ เขาอาจพยายามกดคุณ เขาอาจพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อย แต่ท่าทีของคุณจะไม่สั่น เพราะคุณไม่ยอมให้โลกภายนอกเข้ามาควบคุมโลกภายในได้อีกต่อไป นี่คือหนึ่งในสัญญาณที่ชัดที่สุดของการเติบโตภายใน และเป็นเหตุผลที่คนที่จัดการตัวเองได้มักจะมีบทบาทที่สำคัญโดยที่เขาไม่ต้องแย่ง ต่อจากนี้คุณจะเริ่มเห็นอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก คือคุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นอยากปรึกษา อยากฟัง และอยากให้คุณอยู่ในห้องด้วย ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าทุกคน แต่เพราะคุณช่วยทำให้ห้องนิ่งขึ้นโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย คนแบบนี้จะเป็นเหมือนแกนกลางเล็กๆ ที่ทำให้ทุกอย่างหมุนรอบตัวได้อย่างเป็นระเบียบกว่าเดิม คนอื่นจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วไม่เหนื่อย อยู่ใกล้คุณแล้วมองเห็นทางออกชัดขึ้น อยู่ใกล้คุณแล้วใจตัวเองสงบขึ้น คนที่จัดการตัวเองได้จึงมีคุณสมบัติเพิ่มอีกอย่างหนึ่งที่น่าทึ่งมาก นั่นคือ เขาทำให้คนอื่นสบายใจได้โดยไม่ต้องปลอบ เพียงแค่คุณนิ่ง คนอื่นก็จะนิ่งตามไปด้วย เพียงแค่คุณฟังอย่างตั้งใจ คนอื่นก็จะรู้สึกได้รับพื้นที่ เพียงแค่คุณตอบอย่างเป็นผู้ใหญ่ คนอื่นก็จะหยุดใช้อารมณ์กับคุณ คุณไม่ต้องบอกให้เขาสงบ แต่การมีคุณอยู่ในห้องก็ทำให้บรรยากาศดีขึ้นโดยอัตโนมัติ และคุณรู้ไหมครับว่า ผู้คนในโลกจริงให้ค่ากับทักษะแบบนี้มากกว่าความเก่งด้วยซ้ำ เพราะทุกทีมต้องการคนที่คุมตัวเองได้ มากกว่าคนที่คุมคนอื่นได้ ทีมที่มีคนแบบนี้อยู่จะไม่แตกง่าย จะไม่ทะเลาะง่าย จะไม่สะดุดกับความวุ่นวายของอารมณ์ และจะมีจังหวะการทำงานที่ราบรื่นกว่าแบบชัดเจน อีกอย่างที่คุณจะสังเกตเห็นในตัวเองคือ คุณจะกลายเป็นคนที่เลือกคำพูดน้อยลง แต่แม่นยำขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องพูดยาวเพื่อพิสูจน์ตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรีบพูดเพราะกลัวเสียโอกาส คุณเลือกจะพูดเฉพาะเมื่อคุณพร้อม และเมื่อคุณพูดคำพูดของคุณจะไม่กระจัดกระจาย แต่เป็นคำที่มีความตั้งใจ มีเหตุผล มีความนิ่งอยู่ในน้ำเสียง คนจะเริ่มให้ความสนใจกับคำของคุณมากขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าคุณไม่ได้พูดเพราะต้องการความสนใจ แต่เพราะมันสำคัญจริง ๆ การพูดน้อยแต่ชัดแบบนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีน้ำหนักในห้องมากขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ทุกคนสับสนหรือโต้เถียงกัน คุณไม่ต้องยกเสียง ไม่ต้องใช้อำนาจ ไม่ต้องทำตัวใหญ่ เพราะน้ำหนักของความนิ่งนั้นพูดแทนคุณแล้ว จากตรงนี้คุณจะเริ่มสัมผัสผลลัพธ์ระยะยาวของการจัดการตัวเอง นั่นคือ คุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับบทบาทสำคัญก่อนใคร แม้คุณจะไม่เคยขอ เพราะผู้นำที่ดี ผู้บริหารที่เก่ง หรือคนที่ถือความรับผิดชอบสูงๆ เขามองหาคนสองแบบเท่านั้น หนึ่ง คือ คนที่เก่งจริง สอง คือคนที่นิ่งจริง และถ้าคุณจัดการตัวเองได้ดี คุณจะถูกรวมไว้ในกลุ่มหลังทันที ทุกองค์กร ทุกทีม ทุกสังคม ต้องการคนที่สามารถรับแรงกระแทกทางอารมณ์ได้ ต้องการคนที่ไม่พังไปกับสถานการณ์ ต้องการคนที่ยังคิดได้แม้กำลังโดนกดดัน ต้องการคนที่พูดด้วยเหตุผลในเวลาที่ทุกคนใช้อารมณ์ และต้องการคนที่รักษาบรรยากาศของห้องให้ราบเรียบพอที่จะทำงานต่อไปได้ คนแบบนี้หายากมาก และคุณกำลังกลายเป็นหนึ่งในนั้น ที่ลึกที่สุดคือ การจัดการตัวเองแบบนี้จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อโลก เพราะคุณจะไม่เลือกเพราะความกลัวอีกต่อไป คุณจะเลือกเพราะความชัดเจน คุณจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ทำร้ายคุณต่อไป เพียงเพราะไม่กล้าออก คุณจะไม่ฝืนตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ คุณจะไม่พยายามเป็นคนดีจนลืมดูแลตัวเอง คุณจะไม่จมกับความคิดลบเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยดึงคุณลงไปข้างล่าง คุณจะรู้ว่าอะไรควรปล่อย อะไรควรเก็บ อะไรควรรับฟัง และอะไรควรตั้งขอบเขตให้ชัด ท้ายที่สุด การจัดการตัวเองไม่ใช่ทักษะที่ทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่น แต่เป็นทักษะที่ทำให้คุณเหนือกว่าตัวเองในเมื่อวาน และเมื่อคุณทำแบบนั้นได้ คุณไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครเลย คุณก้าวนำแบบเงียบๆ เพราะคุณคุมพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่คุมไม่ได้ พื้นที่ภายในหัวใจของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนที่จัดการตัวเองได้แบบนี้ ถึงก้าวนำคนทั้งห้องเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ